รู้หรือไม่ทำไมต้องเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็กถ้ายังไม่รู้คลิปนี้มีคำตอบ
เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกาย เด็กๆจะได้ฝึกการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในน้ำไม่ว่าจะเป็นการเตะขา หรือดึงมือ และยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ของเด็กๆอีกด้วยครับ
เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านอารมณ์ทำให้เด็กๆอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยให้เด็กๆ เจริญอาหารและรับประทานอาหารได้มากขึ้นงำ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 รวมถึงนอนหลับสนิทอีกด้วยครับ
เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสติปัญญา การเรียนว่ายน้ำช่วยพัฒนาการทางด้านเซลล์สมอง ผ่านระบบประสาททั้ง 5 ทำให้เด็กๆเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น และยังช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนทำให้ร่างกายเติบโตอย่างสมวัยนั่นเองค่ะ
ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และฝึกประสบการณ์ เสริมสร้างความสัมพันธ์การเรียนว่ายน้ำของคุณครู ผู้ปกครอง และเพื่อนๆในวัยเดียวกัน และยังช่วยสร้างประสบการณ์ การทำกิจกรรมการสื่อสารและการเข้าสังคมอีกด้วยค่ะ
ช่วยฝึกระเบียบวินัยและความอดทน ได้เรียนรู้การทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแบบเป็นกลุ่มและการทำหน้าที่ของตนเองและรู้จักฟังคำสั่งของผู้ปกครองและคุณครูนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้าง เรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ หากผู้ปกครองท่านไหน สนใจพาลูกมาเรียนว่ายน้ำติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่นี่เลย แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไปเรียนว่ายน้ำกันเถอะเร็วไป